ตอนที่แล้วของ Pokemon Go Into the Wild ผมได้เริ่มเล่นกิจกรรมนี้ในวันจันทร์ โดยที่คาดหวังว่าจะได้ shiny พื้นหลังพิเศษสักตัว แต่ว่า
หนึ่งสองสามโอ้โหไม่พื้นหลังพิเศษ
ผมได้แต่ผิดหวังกับการเกิดที่น้อยของโฮโอ และพื้นหลังพิเศษที่ได้มาน้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้
น่าจะดีนะ เออเฮ้ยล้างรอย เฮ้ยล้างรอย
แต่ว่าในจนสุดท้ายแล้ว อย่างน้อยผมก็ได้แก้ปมการหาตัวชำระล้างแล้วได้ ไอ วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จ
โอเค ถึงวันพุธแล้ว วันนี้จะเป็นวันตีบอสเนคอสมาร่าง ร่างอะไรนะ ร่างดัสเมนใช่ ซึ่งก็จะเป็นร่างรวมระหว่างเนคอสมากับโซกาเลโอ ซึ่งตอนเนี้ยเมื่อก่อนนะมันเคยเป็นตัว top หนึ่งในประเภทเหล็กเลย แต่ว่าพอตั้งแต่ผ่านไอช่วง Go Fest กลางปีนี้ที่ผ่านมา มันเลยทำให้เนคอสมาตกอันดับลงมา เพราะมันมีซาเชียนกับซามาเซนต้ามาแทนที่อ่ะ แต่มันก็ยังเป็นหนึ่งในธาตุประเภทเหล็กที่มันเก่งมากๆอยู่แหละ เพราะฉะนั้นนะหลายคนอ่ะเวลาถามว่าเนคอสมานะ เวลาจะเอาไปรวมร่างกับโซกาเลโอหรือว่าลูนาร่า ส่วนมากเขาเลยจะแนะนำเป็นรวมร่างกับลูนาร่ามากกว่านะ เพราะว่าประเภทผีที่เก่งอ่ะมันมีน้อยกว่าไง แล้วอยากจะบอกว่าตอนนี้นะ ผมกำลังรอตีเนคอสมาอยู่แต่ว่ามันยังไม่ถึงชั่วโมงการตีบอสนะ เพราะตอนนี้เพิ่งเป็นเวลาห้าโมงห้าสิบสองซึ่งปกติแล้วชั่วโมงตีบอสมันจะเริ่มตอนหกโมงใช่ปะแต่วันนี้เอาจริงผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแต่ว่ายิมเกือบทุกยิมที่ผมเห็นวันนี้แทบจะมีเนคอสมาเกิดทุกชั่วโมงเลยคือแทบจะแบบเหมือน raid day เลยอะแต่ก็ดีเพราะว่าวันนี้ผมอยากตีเนคอสมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งมาก คือในร่างธรรมดามันก็เก่งประมาณนึงแล้วแหละแบบไม่ต้องเอาไปฟิวชั่นรวมร่างกับตัวอะไรเลยอะเก่งประมาณนึงในประเภทพลังจิตอยู่แล้ว ผมจำ ไอ วี ร้อยของเนคอสมาได้นะ สองหนึ่งศูนย์สี่ เพราะว่าผมเคยได้มาแล้วตัวหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว และคือที่ลุ้นคือพอมันเป็นพวกตัวรวมร่างหรือร่าง mega มันเลยทำให้ไม่เห็น ซี พี ก่อนที่จะเข้าหน้าจับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าหน้าจับก่อนเราถึงจะเห็นว่า ไอ วี มันคือ ไอ วี ร้อยหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะไปลุ้นค่า ไอ วี มาดูกันว่าจะได้ shiny หรือว่า background หรือเปล่าโอเคแล้วก็เปิด Lucky Egg เหมือนเดิมเพราะว่ายังไงตีบอสยาวอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหกโมงอีก shiny เนคอสมา โอ้ย
แต่ว่าตอนนี้ทางร้าน Double P Shop อ่ะเขามีบริการเติมเกม Pokemon Go ที่เติมแล้วมันถูกกว่าเติมเองตรงๆ แน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถแคปหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ แล้วก็เอาไปแจ้งไว้ที่ร้านทางเพจในลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ
แล้วใครติดหัวใจอะไรตอนนี้เนี่ยสองศูนย์เจ็ดแปดและอย่างคือวันนี้มันไม่ใช่ Watch Shadow ไงมันเลยทำให้ผมอะรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เบอร์รี่ทองมากขนาดนั้นมันเลยทำให้วันนี้ผมว่าน่าจะฟาร์มเบอร์รี่ทองได้เยอะเตรียมพร้อมจะเอาไปเล่น Wild Area ในวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าหลังจากเนี้ยวันพฤหัสกับวันศุกร์อะผมคิดว่าผมจะไม่ได้เล่นนะโอ้ยเหลือสิบลูกสุดท้ายแล้วต้องใช้เบอร์รี่ทองอีกแล้วรู้สึกตัวนี้มันนิ่งสงบดีจังเลย โอเคติดแล้วมาตอนนี้ลุ้นได้อย่างเดียวคือลุ้น background ว่ามันจะได้ background ไหม โอ้ยแล้วก็ตอนนี้ยังเหลือมีตัวอีกกี่ตัวตีเนี่ยนี่นี่นี่ห้องนี้ยังมีคนตีสามคนแสดงว่าก่อนเข้าชั่วโมงผมจะตีได้สองตัวจริงๆผมตีเป็นตัวที่สามแล้วนะวันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ตีช่วงบ่ายๆไปแล้วนะตัวหนึ่งซึ่ง ไอ วี ก็ไม่ดี shiny ก็ไม่ได้พื้นหลังก็ไม่มีโอ้ยโอ้โหแย่กว่าเดิมอีกติดลูกแรกอย่างนี้มันทำไมมันไม่เป็น shiny ไปเลยอะจะได้พื้นหลังไหม โอ้ยเฮ้ยมันมีเสาหนึ่งที่มันเบี่ยงเบี่ยงออกไปฮะเฮ้ยกดตีทันด้วยกดตีทันโอ้เหลือสิบสองวิสุดท้ายนึกว่าจะไม่ทันละตัวนี้แหละโอ้ยไอพวกที่มันมีทั้งฟิวชั่นแล้วก็พวกที่มันแปลงร่าง Mega มันเหมือนกันทั้งคู่เลยนะก็คือเป็นการที่ว่าตีพูแล้วมันจะได้จับร่างดั้งเดิมของมันแล้วก็ส่วนพลังงานไม่ว่าจะพลังงานอะไรก็ตามอ่ะต้นกำเนิดพลังงาน Mega หรือว่าพลังงานแสงที่เอาไว้ฟิวชั่นอะไม่ว่าจะคิวเลมหรือเนคอสมาคืออะไรที่มันเป็นพลังงานอะเวลาตีอะมันจะได้จับแค่ไอตัวร่างดั้งเดิมของมันแล้วก็เอาไอพลังงานอะเอาไปฟิวชั่นหรือว่าอัพให้มันเป็นร่างอื่นอีกทีนึงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มือใหม่หลายคนไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็คือเวลาฟิวชั่นนะครับการฟิวชั่นอะระหว่างเนคอสมาแล้วก็ลูนาร่าโซกาเลโอไอสามตัวเนี้ยมันจะเป็นเนคอสมาในร่างต่างๆหมายความว่าเมื่อฟิวชั่นแล้วว่ามันจะอิงค่า ไอ วี จากเนคอสมาตัวเดียวเท่านั้นนะครับเอาจริงๆมันไม่เชิงเหมือนรวมร่างอะเพราะว่าถ้าอิงตามเนื้อเรื่องอะคือเนคอสมามันกินโซกาเลโอกับลูนาร่าเข้าไปเว้ยมันไม่ใช่รวมร่างกันนะจริงๆอะเพราะฉะนั้นอะ ไอ วี อ่ะมันเลยต้องอิงจากตัวเนคอสมาเพราะว่ามันคือตัวเนคอสมาเหมือนเดิมเฮ้ยแต่รู้สึกเบอร์รี่เงินนี่มันไม่ติดให้เลยนะเนี่ยวันนี้หลักๆอ่ะก็น่าจะหาเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่ามันไม่มีรูลังร้อยเพราะว่ามันไม่เป็นตัว shadow เหมือนกับไอโฮโอลูเกียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็วันนี้คาดหวังขอ shiny พื้นหลังหรือขอพื้นหลังสักตัวแล้วก็ถ้าจะดีขอร้อยอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าเนคอสมา ไอ วี ร้อยอ่ะผมมีอยู่แล้วนะหนึ่งตัวแต่ว่าเป็นไปได้อ่ะผมอยากได้อีกตัวหนึ่งคือเนคอสมาเป็นตัวที่ผมอ่ะอยากได้ ไอ วี ร้อยทั้งหมดสามตัวเลยนะเพราะว่าจะได้เก็บทั้งร่างปกติของมันแล้วก็ร่างรวมอีกสองตัวก็เลยจะเป็น ไอ วี ร้อยสามตัวไงรวมกันมีสามแบบนี่ขนาดไม่ boost อากาศนะเนี่ยยังจับยากเลยเอ้ยปวดหัวอะไรปวดหัวอะไรปวดหัวอย่างนี้ต้องจับเข้าแล้วล่ะจับติดโอ้โห มันแล้วเมื่อกี้กุมหัวอะไรอ่ะเพื่อนรอตีดีกว่าเหลือสองลูกแล้วเนี่ยไม่ปาทิ้งปาขว้างละ ฟิวปุ๊บ โมแล้วก็แอนิเมชันตอนมันเหวี่ยงอ่ะมันก็แค่สะบัดมือมันไม่ได้หมุนตัวเหมือนกับลูเกียแต่แอนิเมชันสุดสวยขึ้นมาอีกแล้วมามามาตีมาอีกทีตีมาอีกทีฟึบฟับ โบ๊ะปลาโคตรง่ายจังหวะสะบัดแขนปุ๊บก็คือปลาแต่ตัวนี้บินไปแล้วจ้าชั่วโมง late hour เริ่มแล้วคนเขาเริ่มตีเสาไหนกันก่อนโอเคผมอยู่ใกล้เสานี้ก็เข้าเสานี้ก่อนแล้วกันแล้วก็พลังงานอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องพลังงานขนาดนั้นเพราะว่าผมมีพลังงานดั้งเดิมของไอ้สองตัวเนี้ยอยู่แล้วประมาณอย่างละ สองพัน เลยมั้งเพราะฉะนั้นอ่ะผมไม่ได้มีตัวที่อยากรวมร่างเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วคือจริงๆอ่ะผมมีร่างดอนวิงกับดัสเมนอ่ะอย่างละสองตัวอยู่แล้วเป็นสีธรรมดาแล้วก็สี shiny อย่างละตัวแต่ส่วนตัวแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าการที่มันมีพื้นหลังมาให้เล่นอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยนะเพราะว่าคือมันสามารถผิดหวังได้สาม step ไงปกติเราจะคาดหวัง ไอ วี ร้อยก่อนใช่ปะถ้ามันไม่ได้ ไอ วี อ่ะ ไม่ดิตอนแรกเราต้องคาดหวัง shiny ก่อนอย่างตอนเนี้ย ไอ วี ไม่ได้แล้ว shiny ไม่ได้เราต้องมาลุ้น พื้นหลังแบบนี้ได้แล้ว โอ้โหแต่ ไอ วี แบบโคตรแย่สองดาวไม่เห็นว่าพลังงานอ่ะคือวันเนี้ยผมเก็บอ่ะน่าจะตีเต็มที่ผมน่าจะสักยี่สิบตัวนะพลังงานผมมันยังไงก็ไม่ตันเหมือนกับไอเมกาเรโคซ่าแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ตีไปเลยแบบไม่ต้องเสียดายบัตรทำทำเวลาหน่อยอยากตีเนคอสมาให้เยอะที่สุดขอ shiny ตัวเดียวขอ shiny จะได้ลุ้น shiny background อยากได้สักตัวเหมือนถือไพ่ว่าสามารถเอาไป trade กับคนอื่นได้ไง shiny คือถ้าได้ shiny อ่ะมันจะจับไวไงพอมันจับไวมันก็จะรีบทำรอบได้ไวนี่ติดแล้วโอ้ยไม่ได้พื้นหลังอีกโอเคอย่างน้อยยังได้ทันอีกตัวนึงก็อย่างไอตัวอย่างเงี้ยมันแบบมันรวมกันได้นะไอตัวแบ่งวันจริงๆมันควรจะเป็นโฮโอลูเกียป่ะแบบวันหนึ่งโฮโอวันหนึ่งลูเกียเพราะว่าอย่างจันที่ผ่านมาคือแทบจะมีแต่ลูเกียได้ตีโฮโอแค่สามตัวแล้วที่เหลือก็คือลูเกียล้วนแต่อย่างเนคอสมาคือตีไปอ่ะมันก็ได้จับเหมือนกันไงเข้าใจแหละพลังงานอ่ะมันอาจจะได้ไม่เหมือนกันแต่คือตัวมอนอ่ะที่จับอ่ะมันคือเนคอสมาเหมือนกันไงต้องมาได้แล้วล่ะตัวเนี้ย โอ้ยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปเกี่ยวกับเนคอสมาที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ความเก่งไม่ใช่ความเท่นะคือความเท่มันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าพอมันเป็นตัวมอนอะผมไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นแต่พอมันเป็น costume อะของตัวละครในเกมที่เราสามารถซื้อใส่ได้อะเนคอสมานะเป็นตัวเดียวในเกมนะที่ผมซื้อชุด costume มันมาแต่งตัวละครอะถ้าเกิดว่าใครเห็นนะผมไม่เคยใส่ชุดหรือแต่งตัวละครในเกมอะตัวอื่นนอกจากชุดของเนคอสมาเลยเพราะว่าตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเกมนี้มาผมยอมเสียโปเกคอยในเกมนะเพื่อซื้อชุดในเกมอะมีแค่ของเนคอสมาตัวเดียวตัวอื่นไม่เคยซื้อเลยแม้แต่จะเป็นกิราติน่าที่เป็นลูกรักผมในเกมเนี้ยผมก็ยังไม่แม้แต่จะเคยซื้อนะแต่ถึงมันจะนิ่งสงบก็เหอะแต่ถ้ามันไม่ติดมันก็ไม่ติดอ่ะเฮ้ยติดแล้วโอ้ยปั๊มพื้นหลังพื้นหลังได้ยากจริงว่ะผมเจอบางคนทำไมมันได้กันง่ายจังวะพื้นหลังอ่ะคือพื้นหลังได้แล้วแหละแต่ ไอ วี ร้อยวันนี้ไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นขอแค่ shiny แล้วมันมีพื้นหลังอ่ะผมพอใจแล้วเอาให้มันมีสักตัวเหอะคือมันจะได้แค่ดาร์กไลอย่างเดียวหรือเคซิเลียอย่างเดียวไม่ได้ไงคือผมพูดตอนเนี้ยผมคาดหวังอยู่แล้วนะว่าเสาร์อาทิตย์อะยังไงก็ได้นะ shiny ทั้งเคซิเลียแล้วก็ดาร์กไลอ่ะคือสองตัวนั้นอ่ะผมคิดว่ายังไงก็ได้ผมกะว่าตีสักวันละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวยังไงมันต้องโผล่มา shiny พื้นหลังสักตัวแหละตัวสุดท้ายในครึ่งชั่วโมงแรก ใช่ไม่แม้แต่จะขึ้น สองหนึ่ง เลยแต่ถ้า สองหนึ่ง มันก็คือร้อยแล้วไหมอะเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนผมได้ ไอ วี เก้าสิบแปด มานะไม่ถึง สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าได้ สองหนึ่งอะก็คือได้ร้อยแน่นอนคือผมชอบพื้นหลังอะเวลาเจออะไรแบบนี้นี่แหละตรงที่ว่าเวลาเราไม่ได้ทั้ง shiny ไม่ได้ทั้ง ไอ วี ดีอะมันสามารถลุ้นว่าจะได้พื้นหลังมาไหมมันยังเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราทำให้เราลุ้นได้อะแล้วตัวนี้สิ่งที่ได้จะไม่ได้อะไรทั้งนั้นอะไอตัวใหม่เพิ่งเกิดพอดีเลยรู้สึกว่า raid out รอบนี้มันเกิดแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเลยแบบเกิดแบบกระปิดกระปอยแบบทีละตัวทีละตัวมาเออแต่อย่างนี้ก็ก็ดีนะเพราะว่ายูเนียนมอลมันไม่ใช่ว่าจะเข้าเสาไหนเมื่อไหร่ก็ได้ไงเวลามาเล่นที่เนี่ยคือเวลามันเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะได้โฟกัสไปเลยว่าเออทุกคนมารวมกันเสาร์นี้ที่เดียวเห็นปะยี่สิบคนแล้วโคตรเร็วแล้ว ไอ วี เก้าสิบหกอ่ะผมน่าจะมีเยอะมากจำได้ว่ามีติด lucky ไอ วี เก้าสิบหก ไปสองตัวแล้วก็เก้าสิบหกธรรมดาผมน่าจะมีอยู่แล้วประมาณ สี่ถึงห้า ตัวประมาณเนี้ยแต่คือเราต้องการ ไอ วี ร้อยไงขอสักเก้าสิบแปดก็ได้สักตัวเพราะตั้งแต่ผมตีเนคอสมามานะได้ ไอ วี เก้าสิบแปด แค่น่าจะตัวเดียวเหมือนกันนะแล้วก็ได้ ไอ วี ร้อยมาตัวเดียวแต่ผมตีเนคอสมาน่าจะประมาณสองร้อยตัวมาแล้วอะ <laughs> นี่คือผมปาเข้า Excellent เกือบทุกลูกเลยนะมีเข้า Great นิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็โอเค ต้องมาพูดก่อนถึงจะติดยืนนิ่งๆจับนิ่งๆตั้งนานไม่ยอมติดสักทีตัวนี้ความยากลำบากมันต้องมาได้แล้วปะพื้นหลังอะ ไอ วี น่าจะอยากให้มันเป็น Shadow จังเลยจะได้ล้างให้มันร้อยโอเคมีตัวใหม่เกิดตรงนู้นหนึ่งตัวโอเคคนที่ตีห้องเมื่อกี้เขาน่าจะไปห้องนั้นกันนั่นแหละเพราะมันเกิดมาทีละตัวแต่ว่าทำไมมันไม่มีใครเข้าไปตีเลยอะห้องเนี้ยสงสัยเขายังจับกันอยู่มั้งจับยากเหมือนกันแสดงว่าไม่มีใครได้ shiny เลยวะเนี่ยห้องเมื่อกี้หรือว่าคิดในอีกมุมนึงคือผมอะจับนานเกินจนเขาตีห้องเมื่อกี้กันไปหมดแล้วหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าเนครอสมาเนี่ยมันน่าจะจับง่ายนะแต่ทำไมมันมันหลุดไปตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ก็ดูทรงจะหลุดด้วยเนี่ยหลุดตัวที่สองแล้วไม่เป็นไร ไอ วี มันแย่
พื้นหลัง
เฮ้ยพี่อย่าพูดอย่างนั้นคือปกติเราจะมีลุ้นแค่ shiny กับ ไอ วี ใช่ไหมแล้วแล้วถ้าเกิดว่า ไอ วี มันแย่ shiny ไม่ได้เราก็จะผิดหวังแล้วเราก็ช่างมันจับไม่จับก็ได้แต่พอมันมีพื้นหลังมาให้เราต้องรู้สึกเราต้องจับมันถึงจะรู้ให้หมดแต่วันนี้ยังไม่ได้ shiny สักตัวเลย เฮ้ย โอ้โหพื้นหลังไม่ได้จริงๆว่ะเก้าสามเมื่อก่อนเราจะพอใจแบบเฮ้ยเก้าหกเก้าสาม
เปิดห้องใหม่ สวยแล้วสวยแล้วใช่
shiny โอ้ยพอใจแล้วแล้วก็จะโดนคนรอบข้างทักแบบไม่เอาร้อยเหรอแล้วแล้วคือเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าคนที่พูดก็คือเขาได้จริง
รอ เขาได้ระหว่าง lucky เก้าแปดกับไม่ lucky ร้อยปั้นอะไร
ถ้าผมดัดเยอะผมก็ปั้นร้อยคือมันขึ้นอยู่กับนิสัยคนอัพเลยจริงๆอะว่าเป็นคนที่เน้น perfect ไหมอะหรือแค่เอาไว้ใช้
ตอนแรกเราก็ไม่ได้เน้น perfect หรอก แต่ไปอยู่ไปอยู่มาเนี่ย สังคมหล่อหลอม
ให้เราเป็นคนแบบไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆโอ้โหพื้นหลังมา จะตีมันกว่านี้ถ้ามันมีเก้าเสาเท่าเดิม
สิบสามวิ
ทันปะ ไม่ทัน โอ้โห shiny เฮ้ยเก้าหกต้องเบอร์รี่ทองเท่านั้นละถ้า background นี่คือสวยจริง
background background เชื่อ
เฮ้ยติดง่ายด้วยโอ้โหติดลูกแรกมันไม่ shiny ไปเลย โอ้โหไม่
โอ้ย
โอ้ ไอ วี น่าจะโอ้ยเก้าแปดขัดโบจริงๆอ่ะมันใช้งานไม่ต่างกันมากนะแต่
ค่ะ
มันคาใจ <laughs> เนี่ยเนี่ยเสาเนี้ยมีคนอยู่คนหนึ่งพี่เสาที่เราไม่ถึงกันนะ
ผมยังจับไม่ได้เลยสามสามเนี่ย
นี่น่าจะตัวสุดท้ายแล้วแหละ
ออกไปปุ๊บ
เชี่ยเอ้ยโอ้ยติดแล้วติดไวเลย
เฮ้ยรอด้วย
โอ้โห
ผมยัง
เฮ้ยนี่ไงมีตัวใหม่ตัวหนึ่งครับฝั่งนู้นได้อีกตัวได้อีกตัวคือเวลาเราตีมาเยอะๆอ่ะแล้วมันไม่เจอ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
shiny อ่ะพี่เคยเจอมีมเวลาเราเหมือนแบบคนขุดขุดเพชรแบบที่รู้สึกแบบขุดขุดมานานแล้วอ่ะเออมาตัวตัวสุดท้ายตัวนี้แหละ
อ๋อ สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์สี่ โอ้โห เท่ากันเลย
ฝาแฝดไม่มันจะไม่แฝดมันจะมีมาอีกก๊อกหนึ่ง
คือคือ
พื้นหลัง
คือหลังมาผมจิ้มให้
หนึ่งสองสาม
สองสามโป๊ะโอ้โห
ฝาแฝด
เหมือนกันเป๊ะ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าก่อนเข้ากิจกรรมการตี raid บอสในวันนั้นนะมันมีบอสเกิดแทบจะตลอดเวลาในทุกๆเสาทุกๆยิมอยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่ได้คิดตรงจุดๆนี้ว่าบอสเนี่ยมันจะเกิดต่อเนื่องหลังจากหนึ่งทุ่มไปแล้ว มันเลยทำให้ภายในวันนั้นเนี่ยผมอยู่นานมากกว่าที่ผมคาดไว้มากเลยแหละ
โอเคตอนนี้เดินมาถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วไม่คิดว่าจะเดินมาถึงตรงนี้เหมือนกันพอดีตรงยูเนียนมอลล์มันหมดแล้วอ่ะคนตรงนี้มันจะน้อยลงอะดิคือมันมีห้องนึงก่อนหน้านี้สิบกว่าคนเขาไม่ทันคาดหวังว่าห้าคนน่าจะลงแหละแล้วก็พอดีผมมีปาร์ตี้กับเพื่อนที่เล่นกันอยู่เมื่อกี้ด้วยเวลาปาร์ตี้อ่ะมันเหมือนเพิ่มผู้เล่นมาอีกคนนึงเลยนะจริงๆอ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะไหวแหละเนครอสมาตีตัวเองไปเวลาผ่านไปแค่ประมาณห้าสิบวิเองเลือดเหลือจะครึ่งนึงแล้วคือเมื่อกี้เสียวอยู่เพราะว่ามีคนนึงในห้องอะไรไม่รู้ยี่สิบ แปด คือตั้งแต่มันปรับระบบไอ้พื้นฐานเลเวลผู้เล่นใหม่อะเลเวลถ้ามันต่ำกว่า หกสิบอะคือเลเวลถือว่าค่อนข้างต่ำอยู่นะเกมเนี้ยคือเอาจริงตอนแรกอะก็คิดว่าจะพอตั้งแต่ที่ยูเนียนมอลที่บอกว่าตัวนั้นตัวสุดท้ายอะแต่คือแบบเนครอสมาคือหนึ่งมันเก่งสองมันเท่แล้วคือพื้นหลังอะถ้าผมไม่ล่าวันนี้ก็คือจะไม่ได้แล้วเพราะว่าวันศุกร์ผมไม่คาดคิดว่าจะเล่นนะอาจจะเล่นแถวบ้านเต็มที่ก็ตีแบบตัวสองตัวไม่เกินนี้หรอกแต่เอาจริงก็ตีถือว่าสบายกว่าที่คิดนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าตีแล้วจะใช้เวลาตีบอสเกินครึ่งนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยมันจะตายละแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาเล่นที่นี่เหมือนกันนะเพราะว่าปกติเล่นยูเนียนมอลตลอดไม่เคยเดินมาเซ็นทรัลลาดพร้าวเพื่อตีบอสเลยเหมือนกันอุตส่าห์ถอมาถึงที่เนี่ยขอ shiny บ้างเหอะสักตัวนะมาได้แล้ว shiny อ่ะ โอ้โห โอ้โหติดลูกแรกเลยรู้สึกวันนี้มีตัวติดลูกแรกหลายตัวเหมือนกันนะแต่มันไม่มา shiny เลยพื้นหลังก็ ไม่มาเหมือนกันเซนลาดอ่ะมันจะมีติดติดกันแค่สองเสาเองแล้วก็อีกเสาหนึ่งมันจะอยู่โดดๆตรงนั้นอ่ะเสาเดียวตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายจริงๆแล้วแหละแล้วก็ไม่รู้ว่าฝั่งเฮ้ยอย่าบอกนะยูเนียนมอมีเกิดอีกสามตัวยังไม่ตัวสุดท้ายเดี๋ยวกลับไปตียูเนียนมออีกได้อีกสามตัวต้องจับให้ครบทุกเม็ดทุกตัว
ไม่เคยนะ
แล้วตัวนี้แหละต้องมา shiny โอ้โหกลับมายูเนียนมอแล้วแล้วก็อ้าว เผลอกด Lucky Egg ไปแล้วนักสู้สุดแกร่งไม่เคยช่วยอะไรเลยหนูดิมันจะช่วยสักรอบเปล่า โอ้โห shiny วันนี้ไม่มาเลยจริงอะ rate แย่มากเลยนะ shiny ไม่ได้ background ได้ตัวเดียวโอ้ย คือ เนครอสมานะคือใส่ชุดเนครอสมามาตั้งแต่มันปล่อยขายครั้งแรกจนตอนนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนเป็นชุดอื่นจะให้ดีๆไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ชุดนี้ เกิดใหม่อีกตัวแล้วนะสองตัว
สองตัวเลยเหรอ
สามตัวสี่
สามตัวเลยเหรอ วันนี้ผมจะได้กลับบ้านไหมนี่มันไม่ใช่ raid hour แล้วเนี่ยมัน raid day แล้วเนี่ยขอ background สักตัวเถอะนะฮะ โอ้โห
คือ
หมุดหมายคือ
ไม่มีใครช่วย
ไม่มีคนเล่นแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้ผมต้องใช้ Lucky Egg สามฟองเนี่ยวันนี้อยู่มาขนาดเนี้ยจนตีบอสหนึ่งห้องได้ยี่สิบอะมันต้องมาสักตัวแล้วป่ะ โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้าย เฮ้ยมันไม่มาจริงอะ shiny อะเทียบกับลูเกียวโฮโอแม่งคนละเรื่องเลยวันนั้นคือโคตรดีวันนี้แบบโคตรแย่อะ
ตัวใหญ่ห้า
เนี่ยตัวนี้น่าจะตัวท้ายละมาตัวสุดท้ายใช่ไหม
ไม่ นักสู้เขาบอกเราเป็นนักสู้
โอ้โห อยู่ขนาดนี้โอ้โหนี่ไงตัวท้ายตัวต่อไปตัวท้ายจริงๆแล้วใช่ไหมกดออกปุ๊บแม่งเกิดทุกเสา <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เรามาเจาะกันน่าจะทางออกห้างแล้ว
กำลังรอลุ้นว่าถ้าตัวนี้เสร็จแล้วไม่มีตัวอะไรเกิดก็จะไม่ตีแล้วถ้ามีเกิดก็จะตีต่อ
ใช่ไหม
ใช่
แล้ว shiny ก็ไม่มาก็คือวันนี้ไม่ได้ shiny เลยจริงๆ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจบตรงเนี้ยเราพอออกปุ๊บมันก็จะมีตัวใหม่เกิดแล้วเราจะ
ไม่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 ผมว่าพอแล้วล่ะแล้ว background ก็ไม่ได้ด้วยนะตัวสุดท้ายตีเนคอสมาวันนี้ทั้งหมดยี่สิบห้าตัว shiny ศูนย์ตัววันนี้คือแบบเหมือน stack ดวงเก็บไว้ใช้ในวันที่ไปเล่น Wild Area อีกทีเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมมาตีบอสในกิจกรรม Into the Wild ก่อนกิจกรรม Wild Area ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคิดซะว่าเก็บดวงไว้ใช้กับ Darkrai กับเกซิเลีย Shadow ทีเดียววันเสาร์อาทิตย์คือวันนี้ได้พื้นหลังพิเศษอะมาแค่ตัวเดียวแล้ว ไอ วี ก็คือแบบ <sighs> ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วย โอเค จบไปแล้วกับกิจกรรม Into the Wild นะ ก็เอาจริงไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้เนคอสมาคือแบบเกิดเยอะมากๆ คือขนาดนอกเวลา raid hour ก็ยังเกิดอะโอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอตัวนี้จนถึงตอนนี้ด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ได้อีกทีตอนเล่น Wild Area เลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้จะซื้อชานมไข่มุกหลังจากตีบอสเสร็จซะหน่อย ตีดึกซะร้านปิดเลย <laughs> ไม่ได้กินชานมเลย